สอนดูแนวรับแนวต้านอย่างเซียนเข้าใจง่ายภายในคลิปเดียวค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโค้ชฟิล์ม Bravo อีกแล้วนะคะ ใน playlist คลังความรู้ค่ะ playlist ที่จะมาแบ่งปันนะคะ ในเรื่องของเทคนิคการเทรดดีๆ ให้กับทุกคนค่ะ ถ้าเกิดว่าชอบ playlist แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะคะ ต้องบอกก่อนว่าเรื่องของแนวรับแนวต้านเนี่ยเหมือนจะเป็นเรื่องพื้นฐานใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วอะแนวรับแนวต้านเนี่ยมีประโยชน์มากกว่าที่เราคิดนะ หลายๆคนเนี่ยใช้แค่แนวรับแนวต้าน ก็สามารถที่จะเทรดทำกำไรและอยู่ในตลาดได้อย่างยั่งยืนด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยฟิล์มจะมาให้ key แพงกับทุกคนนะคะ ดูแนวรับแนวต้านยังไง แนวรับแนวต้านแบบไหนที่เรียกว่าสำคัญนะคะ แนวรับแนวต้านพอราคามาถึงแล้วเรากดเทรดได้เลยไหมหรือเราจะต้องรออะไร วันนี้นะคะ ทุกคนจะเคลียร์ภายในคลิปเดียวเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้จักแนวรับแนวต้านกันก่อนนะคะ ว่าแนวรับแนวต้านเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดให้ง่ายที่สุดเลยนะคะ ก็คือแนวรับคือจุดที่ราคาลงมาสัมผัสแล้วมีการเด้ง แนวต้านคือแนวที่ราคาเนี่ยมีการขึ้นมาทดสอบแล้วก็ย่อลงไป เป็นแนวนะคะ หรือเป็นจุดราคาที่มีการมาทดสอบและมีเกิดการ action เกิดขึ้น โดยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นแนวรับนะเดี๋ยวฟิล์มจะวาดรูปไปด้วยนะคะทำให้ทุกคนเนี่ย get มากขึ้น ถ้าเป็นแนวรับนี่ ถ้าเกิดว่าเป็นแนวรับนะคะ พอราคาเดินทางลงมา ไม่ว่าจะเดินทางมาด้วยแบบไหนปุ๊บ มาถึงแนวรับ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ เกิดการ action ถูกต้องไหมคะ ถ้าเป็นแนวรับนะคะ ราคาเนี่ยจะต้องมีการเด้งขึ้นมาค่ะ รับราคาอยู่อะราคาไม่สามารถที่จะทะลุ ปุ๊บลงไปแบบนี้ได้อะ get ไหมมันรับอยู่ไง มันเลยเด้ง แค่นี้เองนะคะ อันนี้คือนิยามของแนวรับนะคะ ส่วนแนวต้านนะคะ ก็ตรงข้ามกัน แนวต้านเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าราคาเดินทางเข้ามาหาแนวต้าน ราคาจะเกิดการ action โดยราคาเนี่ยจะย่อตัวลงค่ะ ชนแนวต้าน ต้านราคาอยู่ ไม่สามารถที่จะทะลุขึ้นไปได้ ลักษณะแบบนี้ นี่แหละแนวต้าน เกิดการ action และราคาย่อตัวลง นี่คือนิยามนะคะ ของแนวรับแนวต้านง่ายๆนะคะ นี่ด้านบนนี่คือต้านนะคะ ด้านล่างนี่คือรับ แค่นั้นเอง หลังจากที่เรารู้นิยามแล้วว่าแนวรับแนวต้านคืออะไรนะคะ เรามารู้จักประเภทของแนวรับแนวต้านกันบ้างดีกว่านะคะ จริงๆแล้วเนี่ยแนวรับแนวต้านมันไม่ได้มีประเภทเดียวนะคะ มันมีเยอะมากเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยพิมพ์จะมาให้ 2 ประเภทละกันนะคะ ประเภทที่ 1 ค่ะ นั่นก็คือแนวรับแนวต้านทั่วๆไป แนวรับแนวต้านทั่วๆไปนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าลายมือเนี่ยตรงข้ามกับหน้าตานะคะ <laughs> หลายๆคนบอกว่าลายมือสวยมากค่ะโค้ชแน่เซลนะคะอ่ะแนวรับแนวต้านแบบที่2นะคะเป็นแนวรับแนวต้านแบบเฉียงค่ะ เคยได้ยินมาก่อนไหมคะแนวรับแนวต้านแบบเฉียงเฮ้ย ศัพท์ใหม่เพิ่งจะเคยได้ยินแต่ถ้าเกิดว่าพิมพ์พูดคำว่า trend line ล่ะคะ get มากขึ้นไหมคะมันก็คือแนวรับแนวต้านแบบหนึ่งนั่นแหละนะคะทุกคนฟิล์มจะสอนแบบเฉียงก่อนละกันนะคะก็คือ trend line นะคะถ้าเกิดว่ากราฟเป็นเทรนขาขึ้นนะมันก็จะมีการยก low ยก high ยก low ยก high ขึ้นเรื่อยๆทำ high สูงขึ้นทำ low สูงขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้อันนี้ถึงจะเป็นขาขึ้นโอเคไหมคะเวลาที่เราจะตีแนวรับฟังดีๆนะเวลาที่เราจะตีแนวรับแบบเฉียงหรือว่า trend line เนี่ยในเทรนที่เป็นขาขึ้นนะคะให้เราตีประกบระหว่าง swing low ค่ะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ โอเคไหมตีแบบนี้เลยนี่แหละ trend line นี่แหละแนวรับแบบเฉียงตีประกบระหว่าง trend line แบบนี้นะคะเราจะตี2สวิงล่าสุดนะคะหรือถ้าเกิดว่ามันสามารถที่จะตีแบบให้เส้น trend line เนี่ยมันสัมผัสกับ swing low ให้ได้มากที่สุดอะแบบนั้นเนี่ย work สุดสามารถที่จะใช้เป็นลู่นะคะใช้เป็นลู่เพื่อดูราคาว่าอ๋อราคายังวิ่งอยู่ในลู่ทางนะเหมือนเวลานักวิ่งใช่ไหมคะก็จะมีลู่ของเขานั่นแหละถ้าเกิดว่าเขายังไม่หลุดลู่อะทุกคนเนี่ยยังไปเรื่อยๆเลยราคาย่อมาเอาเด้งขึ้นต่อย่อขึ้นมาย่อลงมาก็เด้งขึ้นต่อลักษณะแบบนี้คือยังมีเทรนที่ประคองอยู่ก็จะ continue การเป็นขาขึ้นต่อไปอันนี้คือเทรนขาขึ้นนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเทรนขาลงล่ะคะถ้าเกิดว่าเป็นเทรนขาลงนะคะก็จะมีการทำ high low ต่ำลง high low ต่ำลงเวลาที่เราจะตีแนวรับแบบเฉียงหรือว่าตี trend line ในช่วงที่กราฟเป็นขาลงเนี่ยให้เราตีเชื่อมระหว่าง swing high ทันไหมคะตีเชื่อมระหว่าง swing high เนี่ย swing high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  ก็ตีเชื่อมไปเลยค่ะปั๊บตียังไงก็ได้นะคะจะตี2สวิงล่าสุดก็ได้หรือจะตีให้ swing high เนี่ยมีการมาสัมผัสกับเส้นนั้นให้ได้มากที่สุดก็ได้ทีนี้เรามาดูแนวรับแนวต้านแบบธรรมดากันบ้างนะคะซึ่งแนวรับแนวต้านแบบธรรมดาเนี่ยเราจะตีเป็นเส้นแนวนอนนะคะเราจะไม่ตีเฉียงแหละโอเคไหมเมื่อกี้เนี่ยก็ได้บอกทุกคนไปแล้วเนาะถ้าเกิดว่าเป็นแนวต้านคือเป็นจุดที่ราคามาถึงแล้ว action ย่อตัวลงแนวรับเนี่ยคือจุดที่ราคาย่อตัวลงมานะคะชนแนวรับและเด้งขึ้นโอเคไหมคะก็จะเป็นภาพนี้ไม่รู้แหละว่าราคาจะเป็นเทรนอะไรมาจะขึ้นหรือจะลงแต่พอมาหาแนวรับอ่ะเด้งพอมาหาแนวต้านย่อหาแนวต้านย่อนะคะหาแนวรับเด้งเนี่ยจุดพวกเนี้ย นะคะอันนี้คือแนวรับทั่วๆไปให้ทุกคนคร่าวๆประมาณนี้ละกันนะคะในเรื่องของประเภทของแนวรับแนวต้านค่ะทีนี้นะคะมาถึงเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะคะซึ่งเป็น4หลักการนะคะที่เราจะใช้แนวรับแนวต้านให้เกิดประโยชน์สูงสุดซึ่งข้อแรกนะคะก็คือเรื่องของเทรนด์นะคะข้อที่2คือเรื่องของความแข็งแรงของแนวรับแนวต้านนะคะข้อที่3การ confirm จะเข้าเทรดหรือไม่เข้าเทรดเมื่อราคามาถึงแนวรับแนวต้านนะคะ และข้อที่ 4 ก็คือการดูแนวรับแนวต้านในแต่ละ time frame นั่นเอง มาเริ่มกันที่ข้อแรกนะคะ ก็คือเรื่องของเทรนด์นั่นเองนะคะ เรื่องของเทรนด์เนี่ยพิมให้ความสำคัญมาเป็นอันดับหนึ่งเลยโอเคไหมคะ เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าเวลาที่เราเทรดเนี่ยเราชอบเทรดตามเทรนด์มากกว่าโอเคไหม และก็ win rate เวลาที่เราเทรดตามเทรนด์เนี่ยก็จะสูงกว่าสวนเทรนด์อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าเป็นเทรนด์ขาขึ้น เราจะเทรดหน้าเทรดไหนเป็นหลักคะ buy หรือ sell buy หรือ sell เทรนด์ขาขึ้นนะ หลายๆคนบอกว่า โอ้โห โค้ชคะ ปกติเนี่ยกราฟเป็นเทรนด์ขาขึ้นเนี่ย พี่มีความคิดว่าเฮ้ยมันขึ้นมาเยอะแล้วมันจะต้องลงได้แล้ว แล้วพี่ก็กด sell ตลอดเลยค่ะ อันนี้เช็คตัวเองดีๆนะคะ ว่าตัวเองเนี่ยมีความคิดแบบนั้นหรือเปล่า สิ่งที่ถูกต้องนะคะก็คือถ้าเกิดว่ากราฟเป็นเทรนขาขึ้น เราจะหาจังหวะในการ buy โอเคไหมเทรนขาขึ้นหน้าเทรด buy ได้เปรียบท่องเอาไว้เลย ถามว่า sell ได้ไหมเทรนขาขึ้นก็ sell ได้ แต่เราก็ต้องดูจังหวะจะโคนดีๆ อาจจะต้องลดเสี่ยงหรืออาจจะต้อง confirm อย่างที่พิมบอกโอเคไหมคะถ้าเทรนขาขึ้นนะ หาจังหวะในการ buy ซึ่งถ้าเราจะ buy ตรงไหนล่ะอ่ะทีนี้ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนมีเทคนิคอะไรใช่ไหมคะแต่ว่าเทคนิควันนี้ที่พิมจะให้ก็คือแนวรับนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าตรงนั้นมีแนวรับเนี่ย buy ได้ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเทรนขาลงล่ะ แน่นอนหน้าเทรด sell ได้เปรียบโอเคไหมคะเราจะหาจังหวะในการ sell ซึ่งจะ sell ตรงไหนก็ต้องไป sell ตรงแนวต้านเนี่ยสองประโยคเนี่ยขาขึ้นหาจังหวะ buy ที่แนวรับ ขาลงหาจังหวะ sell ที่แนวต้าน ทีนี้มาถึงข้อ 2 ค่ะทุกคนมาถึงข้อ 2 กัน ข้อ2เนี่ยคือเรื่องของ ความแข็งแรงของแนวรับแนวต้าน เฮ้ย แนวรับแนวต้านมีความแข็งแรงด้วยเหรอคะโค้ชแนวรับแนวต้านเนี่ยก็มีความแข็งแรงของเขาเหมือนกัน โดยง่ายๆเลยนะฟิล์มให้ประโยคเดียวนะคะ วิธีการดูความแข็งแรงของแนวรับแนวต้าน คือแนวรับแนวต้านนั้นมีการมาทดสอบ 3 ครั้งขึ้นไปหรือเปล่า ตั้งแต่ 3 ครั้งขึ้นไปอะถ้าเกิดว่า 3 ครั้งเป็นต้นไปหมายความว่าแนวรับแนวต้านนั้นนะคะใช้ได้แข็งแรง ลักษณะเป็นยังไงคะโค้ชสมมติเป็นแนวรับนะคะ สมมติเป็นแนวรับ ราคาลงมาครั้งที่ 1 หุยเด้ง นี่ อันนี้เรานับ1นะคะ เราเห็นเลยว่าเนี่ยมีการมาทดสอบแล้วมันรับอยู่มันเด้ง นับ1นะคะ ไม่รู้ราคาจะไปไหนมาบ้าง ลงมาอีกครั้งหนึ่ง เฮ้ย ยังเด้งอยู่ นับเลยค่ะ ครั้งที่ 2 มาอีก มาอีก ปึ้ง ครั้งที่ 3 ยังรับอยู่ โอ้โห อะไรมันจะเหนียวขนาดนั้นนะคะ บอกเลยว่าแนวรับนี้เหนียวมาก แข็งแรงมากนะคะ ฟิล์มก็จะชอบพูดเล่นๆกับนักเรียนนะคะว่าเนี่ยเพื่อนรักนะคะ เราเจอเพื่อนรักแหละ เพราะว่าเจอกันบ่อยเหลือเกิน เจอครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ครั้งที่ 3 แล้วก็ยังรักกันเหนียวแน่นอยู่แบบนี้นะคะ อวยยศให้เลยค่ะ ตรงเนี้ยเป็นเพื่อนรัก เป็นแนวรับที่ สำคัญที่มีนัยยะโอเคไหมพอ 3 ครั้งแล้วยังไงต่อ ถ้าเกิดว่ามันไปไหนของมันก็ไม่รู้นะ ลงมาอีกทีเป็นครั้งที่ 4 แน่นอน เฮ้ย จุดนี้มีความแข็งแรง เราก็จะหาจังหวะในการเทรด buy นั่นเอง ส่วนแนวต้านก็เหมือนกันค่ะ 3 ครั้งเป็นต้นไปนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการมา action ที่แนวต้านแล้วย่อ action ที่แนวต้านแล้วย่อย่อย่อชนแล้วย่อหลายๆครั้ง แนวต้านนี้นะคะ เราก็จะอวยยศให้เขาเป็นแนวต้านที่แข็งแรงเช่นเดียวกัน ถ้าเกิดว่าราคาขึ้นมาทดสอบที่แนวต้านอีกครั้ง เราก็จะหาจังหวะในการเทรด sell ฟิล์มจะให้ key อีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อนี้ก็สำคัญมาก ความแข็งแรงของมันอ่ะ มันไม่เหมือนกับโซน ถ้าเกิดว่าเป็นโซน ทะลุโซนแล้ว โซนนั้นเราไม่ใช้แล้ว ถูกต้องไหมคะ แต่แนวรับแนวต้านไม่ใช่ค่ะแนวรับแนวต้านถ้าเกิดว่ามีการทะลุหรือมีการทำลายแนวรับแนวต้านได้ เราจะให้ยศเขาอยู่เหมือนเดิม เราจะยังให้จุดนั้นอะเป็นจุดที่มีนัยยะ หรือเป็นจุดที่มีความแข็งแรงเหมือนเดิม แต่ มันแค่เปลี่ยนหน้าที่กันค่ะ ถ้าจากเคยเป็นแนวรับอยู่ มันจะกลายเป็นแนวต้านค่ะ ถ้าเกิดเป็นแนวต้านอยู่ มันจะกลายเป็นแนวรับอะวาดรูปให้ดูง่ายๆ สมมุติตรงนี้เป็นแนวรับ อดีตเคยเป็นแนวรับนะทุกคน อดีตเคยเป็นแนวรับโหแข็งแรงด้วยเนี่ยราคามากี่รอบก็เด้ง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  ตลอดเลยเนี่ย3 ครั้งตั้งแต่3 ครั้งขึ้นไปหูตีเส้นไว้เลยตรงนี้แนวรับที่แข็งแรง แต่อยู่มาวันหนึ่งค่ะทุกคน เปี้ยงหลุดแนวรับจุดนี้หลุดลงมาแล้วค่ะ ลักษณะการหลุดก็คือทุบลงมาแล้วก็ปิดเหนือไม่ได้อีกต่อไปนะคะ คือเวลาที่ราคา มันสามารถที่จะรับอยู่เนี่ยแท่งเทียนเนี่ยมันก็จะปิดเหนือถูกต้องไหมคะแท่งเทียนจะปิดเหนือแบบนี้นะคะแล้วก็เด้งขึ้นเด้งขึ้นใช่ป่ะแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่แทงทะลุลงมาแล้วแท่งเทียนเนี่ยปิดใต้แบบเนี้ย ปิดใต้ลงมาได้เมื่อไหร่นะคะแนวรับนั้นเปลี่ยนหน้าที่ทันทีเปลี่ยนจากแนวรับกลายเป็นแนวต้านเลยค่ะจากแนวรับเนี่ยเปลี่ยนแล้วนะกลายเป็นต้านแทนค่ะ เฮ้ยหมายความว่ายังไงหมายความว่าพอหลุดปุ๊บแล้วมีการกลับไปทดสอบอีกครั้งหนึ่ง มันจะต้านราคาอยู่ค่ะราคาจะย่อลงถ้าเกิดว่าราคาปรับตัวขึ้นมาอีกเนี่ยเราเคยดูอดีตมันไว้ก่อนใช่ไหมเฮ้ยเป็นแนวรับแนวต้านที่แข็งแรงมาตลอดเลยตอนนี้แค่เปลี่ยนจากรับเป็นต้านพอขึ้นมาทดสอบที่เส้นเดิมเราจะหาจังหวะเซลล์ลงไปแทนค่ะข้อ2ประมาณนี้นะคะในเรื่องของความแข็งแรงของแนวรับแนวต้านนะคะข้อที่3ค่ะนั่นคือการ confirm การ confirm คือเวลาที่ราคาเนี่ยมาถึงบริเวณแนวรับหรือแนวต้านเราจะไม่ได้กด buy หรือกด sell ทันทีค่ะถ้าใช้แนวรับแนวต้านในการเทรดนะข้อนี้ก็สำคัญมากๆพอราคามาถึงแนวต้าน ฮึบ เราจะไม่ได้กด sell ทันทีค่ะ แต่เราจะรอสัญญาณ confirm ซึ่งการ confirm เป็นอะไรได้บ้าง การ confirm เนี่ย โอ้โหฟิล์มสอนไว้หลายคลิปเลยนะคะ อันดับที่ 1 ค่ะ Classic Divergence ลองไปดูนะคะ ใน วิดีโอใน playlist นี่แหละคลังความรู้นี่แหละ มีสอนอยู่นะคะ ในเรื่องของ Classic Divergence อันที่2นะคะอาจจะเป็นแท่งเทียนกลับตัว อันนี้ก็สอนแล้ว ก็ไปย้อนดูได้เช่นเดียวกัน กับอีกอันนึงเพิ่งสอนไปใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ QM ค่ะ เนี่ยเราอาจจะรออะไรก็ได้ หรือใครจะมีเทคนิคอย่างอื่นที่ช่วย confirm การกลับตัวก็ใช้ได้ โอเคไหมพอราคามาถึงนะคะ ราคามาถึงแนวต้าน เฮ้ย อย่าเพิ่ง sell ทันทีเว้ย รอ confirm ก่อน รอให้มีแท่งเทียนกลับตัวก่อน ค่อย sell หรือรอให้เกิดลักษณะของ Classic Divergence ก่อน ค่อย sell หรือรอให้เกิดลักษณะของ QM ก่อน ค่อย sell ค่ะ เพราะอะไรทำไมเวลาเราใช้แนวต้านแล้วเนี่ย มันจะต้องรอ confirm ด้วยนะคะ พิมพ์กระซิบบอกแบบนี้ เพราะว่าแนวรับแนวต้านเนี่ย จริงๆแล้วอะ่ะมันไม่ใช่เส้นเส้นเดียว แนวรับแนวต้านเนี่ยเราสามารถที่จะมองเป็นโซน เป็นกว้างๆได้ เคยเจอแบบนี้ไหมล่ะ แนวต้านใช่ไหมราคามาแล้ว ฮึบ แทงขึ้นไป แทงขึ้นไปบางทีแทงไปไกลมากแบบถ้าเกิดว่าเป็นแนวรับแนวต้านยิ่งถ้าเกิดเป็น time frame day หรือเป็น time frame week เนี่ยโอ้โห ระยะที่มันแทงขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นพันจุดก็ได้นะ แต่สุดท้ายเป็นไงคะลูดกลับปั๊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 บลงมาอยู่ใต้แนวต้าน ลักษณะเนี้ยค่ะ คือแค่แทงขึ้นไปเฉยๆนะ แต่สุดท้ายก็มีแรงขายกลับลงมาปิดใต้แนวต้านอยู่ดี ลักษณะแบบนี้คือแนวต้านนี้ยังเอาอยู่นะคะ ต่อให้มันจะแทงไส้เทียนขึ้นไปยาวแค่ไหน แต่ถ้าปิดใต้ได้ แนวต้านนี้ยังเอาอยู่ เนี่ยแหละค่ะ คือเหตุผลว่าทำไมราคามาถึงแนวรับแนวต้านแล้วเราจะต้องรอ confirm ก่อน เพราะถ้าเราไม่รอ confirm เนี่ย เรามีโอกาสที่จะถูกลากปั๊บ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 ลากไปไหนตอนไหนก็ไม่รู้นะคะ กว่ามันจะกลับลงมานะคะ เราอาจจะพอร์ตแตกไปแล้ว หรือเราจะ SL ไปแล้วด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อ 3 นี่ก็สำคัญมากๆนะคะ คือการรอสัญญาณ confirm ก่อนที่เราจะกดเข้าเทรดนั่นเองค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ นั่นก็คือเรื่องของ time frame ค่ะ จับหลักง่ายๆ ข้อแรกให้ความสำคัญกับ time frame ที่ใหญ่กว่าเสมอ Day ก็มีความสำคัญมากกว่า H4 นะคะ มีความสำคัญมากกว่า H1 นะคะ มีความสำคัญมากกว่า M30 เนี่ยไล่ลงไปเรื่อยๆนะคะ จนถึง M1 อ่ะ โอเคไหม ถ้าเกิดใหญ่กว่า Day ก็อะไรคะ Week อย่างเงี้ย โอเคไหม ให้ความสำคัญกับ time frame ที่ใหญ่กว่า ข้อ 2 ค่ะ แต่ละ time frame ระยะการ action ของราคาไม่เท่ากันอ่ะถ้าเกิดว่าใครจะถามว่า เฮ้ย แนวรับแนวต้านเนี่ย ใช้ดูใน M1 ได้ไหม ใช้ดูใน M5 ได้ไหม M15 ได้ไหม Week ได้ไหม Month ได้ไหม จะบอกว่าแนวรับแนวต้านใช้ได้ทุก time frame เพียงแต่ว่าระยะการ action ของมันอะต่างกันค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณจะเทรดใน M1 โดยใช้แนวรับแนวต้านได้ค่ะ แต่มันอาจจะ action นิดเดียว Get ไหมถ้าเกิดว่าโอ้โหคุณชอบเทรดสั้นมากๆแบบระยะแบบ50 จุด100 จุดแล้วเก็บกำไรอ่ะก็อาจจะใช้แนวรับแนวต้านใน time frame เล็กๆได้ M5 M15 M1 อะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้ชอบเทรดสั้นขนาดนั้นหรือฉันไม่ได้มีเวลามานั่งจ้องกราฟตลอดเวลาคุณอาจจะต้องใช้ time frame ที่ใหญ่ขึ้นเพื่อให้มันวิ่งได้ระยะมากขึ้นอาจจะแบบ500 จุด800 จุด 1,000 จุดอย่างเงี้ยค่อยเก็บกำไรก็แล้วแต่สไตล์เพราะฉะนั้นนะคะระยะการ action นะคะยิ่ง time frame เล็กมันจะ action ได้น้อยนะคะถ้าเกิดว่าเรานะคะเทรดเป็นมือใหม่แล้วกันอะฟิล์มแนะนำให้ดูแนวรับแนวต้านตั้งแต่ time frame 1 ชั่วโมงเป็นต้นไปเนี่ยช่วงฝึกฝนเริ่มต้นหรือเป็นมือใหม่หรือไม่ค่อยมีเวลาจ้องกราฟตลอดเวลาแนะนำ1ชั่วโมงเป็นต้นไป1ชั่วโมง4ชั่วโมง day week อะไรแบบนี้หลักการนะคะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเป็นคลิปแรกเลยนะคะเกี่ยวกับแนวรับแนวต้านนะคะให้ key แพงไปเยอะพอสมควรวันนี้ถือว่าเป็นคลิปแรกนะคะฟิล์มจะยังไม่พาทุกคนดูกราฟจริงละกันนะคะอยากให้ทุกคนเนี่ยดูซ้ำคลิปนี้จนเข้าใจก่อนนะคะเนี่ยลองวาดรูปตามฟิล์มก็ได้เนี่ยวาดรูปแบบเนี้ยนะคะมีรูปไหนบ้างที่ฟิล์มวาดนะคะทุกคนวาดตามนี้เลยจะให้ดีเลยนะถ้าเกิดว่าจะเอาให้แบบ work ที่สุดนะคือลองพูดแบบที่ฟิล์มพูดอะเหมือนเราเรียนจากฟิล์มไปใช่ป่ะแล้วลองไปสอนคนอื่นอะหรือลองพูดให้ตัวเองฟังก็ได้อัดคลิปให้ตัวเองฟังก็ได้เพราะว่าหลักการนี้มันเป็นหลักการที่ Bravo เราใช้สอนนักเรียนเช่นเดียวกันนะคะคุณรู้ไหมว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุดอะคือการเรียนแล้วไปสอนต่อ Get ปะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้คุณเรียนจากฟิล์มไปแล้วนะคะลองดูลองเอาไปฝึกลองไปวาดลองเอาไปพูดนะคะแล้วถ้าเกิดว่าเราวาดรูปได้ แบบว่าเป๊ะแล้วนะคะคล่องแล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะคะฟิล์มจะค่อยพาไปดูกราฟจริงรอติดตามคลิปถัดไปด้วยละกันนะคะเดี๋ยวจะพาไปดูของจริงนะคะว่าแนวรับแนวต้านในกราฟจริงเนี่ยเป็นยังไงในคลิปถัดไปนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะอยากให้สอนเรื่องอะไรต่อก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนไว้เท่านี้ละกันนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ